สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้พี่ศิริจะมา เอ่อบอก วิธีการ มาแชร์เนาะวิธีการ ล้าง ล้างเนื้อสัตว์ที่เวลาเราซื้อมาเนาะ เนี่ยเป็น เนื้อน่องติดสะโพก ไก่นะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมู อันนี้เป็นช่วงส่วนของ เนื้อแดงเขาเรียกว่าเนื้อแดง ส่วนนี้ถ้านำมา เอ่อแกงเนาะแกงทำเป็นแกงนะแล้วก็ ทำเป็น เอ่อเนื้อ เนื้อ เนื้อเปื่อยหรือเอาไปปิ้งปิ้งย่าง อันเนี้ย จะอร่อย อ่ะไม่มันมากนะคะ คราวนี้วิธีการที่จะ ทำเนื้อเวลาเราซื้อมาแล้วนะมันจะมีกลิ่น มีกลิ่นคาวนะมีกลิ่นคาว เยอะเราจะล้างทำยังไงให้สะอาดก็ไปนำเกลือเกลือแกงเนาะ เนี่ยเกลือแกงเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ก็ได้หรือจะนำเป็นเกลือแกงที่เป็นผงก็ได้นะ เอามาสักสองช้อนแกงนะ เนี่ย ก็ โรยลงไป เอามา คลุกเคล้า ล้าง บอกล้างลงไปแล้วเนื้อ เนื้อสัตว์จะไม่เค็มหรอไม่เค็มเพื่อนๆไม่เค็มนะเพราะว่า เราต้องเอามาขยำขยำแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ย ขยำเพื่อเกลือเนี่ย จะทำความสะอาดเมือก เมือกกลิ่นคาวที่ ที่ติดอยู่กับเนื้อสัตว์เนี่ยนะ ก็จะทำให้เนื้อเนี่ยมีความสะอาดสดนะแล้วก็เก็บไว้ได้นานโดยที่ไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นเลย ใครที่ ซื้อ ซื้อเนื้อสัตว์มาแบบ จากท้องตลาดหรือว่าจาก มินิมาร์เก็ตที่ไหนก็แล้วแต่ นะคือเรา เราไม่รู้หรอกว่ากี่กี่ไม้กี่มือเนาะ ที่เขาจับ เราก็เอาเกลือมา เกลือมาล้าง เนี่ยมาขยำแบบนี้ก่อนนะคะ มาฟอกๆแบบนี้เลย นะ เนี่ย เป็นเนื้อหมูเนื้อวัว ได้หมดนะจ๊ะ ปลาก็ทำเหมือนกัน ล้างปลาก็ทำแบบนี้แหละเพื่อนๆนะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็ฟอกขยำไปได้ ประมาณหนึ่งแล้วเนาะ ห้านาที สิบนาที นะ ประมาณนี้ นะ เสร็จแล้ว เราก็ล้างน้ำผ่านเลย เพื่อนล้างน้ำผ่านคือเราจะไม่ล้างน้ำที่ขังเนาะ เราล้างน้ำผ่านแบบนี้เลยนะคะ นี่ ล้างน้ำผ่านให้ กลิ่นคาว กลิ่นคาวของน้ำเมือกน้ำคาวนะคะ ที่เป็น เอ่อ เกาะอยู่กับ เนื้อ ที่เนื้อสัตว์เนี่ยนะ เห็นไหมฮะ มันก็จะทำให้เนื้อสด เห็นไหมคะ แล้วก็สะอาดนะคะ เนี่ย กลิ่นก็ ไม่มีนะคะ กลิ่นก็ไม่มี เสร็จแล้ว เราก็หาภาชนะนะ นำตะแกรงแบบนี้ที่มี ตาแบบเนี้ย ตะแกรงฉี่แบบนี้นะคะ เราก็มา วาง กรองน้ำให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนเนี่ยกรองน้ำให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ นะแล้วก็ค่อยนำไป ใส่ช่องฟรีซนะคะ อันนี้คือวิธีการล้าง ทำความสะอาดเนื้อสัตว์ที่เราซื้อมานะคะเพื่อน ช่วงนี้เนาะ ก็กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งนะสำหรับ ไวรัสโควิดนะคะ เราก็ ต้องมีความระมัดระวัง หนึ่งความสะอาดเนาะแล้วก็ เพื่อความปลอดภัยของ การกินอยู่นะเพื่อน เพื่อนจะสังเกตเห็นว่าเนื้อสัตว์เรา เนื้อไก่ก็จะสดวิงวังวับ เพราะว่าน้ำ น้ำเมือกคาวที่ติดมากับ เนื้อสัตว์ที่เราไปซื้อมา เราก็ล้างออกไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะเห็นความใหม่สดของเนื้อ แล้วก็ อาจจะเป็นเนื้อหมูเนื้อปลาอะไรแล้วแต่เนาะ จ้ะ ก็จะทำให้ ถ้าเป็น เป็นปลานะ ถ้าเป็นปลาเราก็ ก็จะดับ กลิ่นคาวปลาไปได้สักประมาณหนึ่งนะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยวิธีเคล็ดลับง่ายๆสำหรับการ เอ่อ ดูแลรักษาความสะอาดของเนื้อเนื้อสัตว์ที่เราซื้อมาเนาะ วิธีการเคล็ดลับนะที่จะทำให้เนื้อสัตว์ที่ซื้อมา สะอาดแล้วก็เก็บได้นานเห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นความสดนะ เนื้อเนี่ยจะเนื้ออันนี้เป็นเนื้อหมูนะ เราจะเห็นความเงา ความสดความใสของเนื้อหมูเนาะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือความใหม่ นะคะนี่สด เนื้อจะเป็นสีแดงสีชมพูระเรื่อแบบนี้อันนี้คือเนื้อที่ สดนะคะเห็นไหมคะ นี่พี่สิริไปซื้อมาจากไทยฟู้ดมาร์ท ไทยฟู้ดมาร์ทเป็น ตอนนี้เป็นเอ่อ market ที่ขาย เนื้อสัตว์ได้ ถูกแล้วก็ สดทุกวันนะสดทุกวันนะเพื่อนนี่ นะคะ ก็ แล้วก็ถูกด้วยนะคะเพื่อนถูกกว่าในท้องตลาดสดอีก นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนก็เป็นสาระเคล็ดลับง่ายๆนะพี่ศรีก็นำมาแชร์จากนี้เมื่อเราทิ้งให้ สะเด็ดน้ำเนาะเนี่ยสะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วนะคะ เราก็ไปหาภาชนะมา ภาชนะที่พร้อมที่จะใส่เป็นกล่องพลาสติกหรือจะเป็นกล่อง เอ่อถุงซิปก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านนะคะ เราก็ใส่ลงไปก่อนที่เราจะเอาไปลงช่องฟรีซเนาะ เนี่ย ใส่ลงไป นะคะวิธีเก็บ เนื้อสัตว์ ของเราก่อนปรุงอาหารง่ายๆนะคะ เราก็แยกระหว่าง เนื้อไก่เนื้อหมูพอเวลาเราจะเอามา ปรุงอาหารก็ง่ายๆนะเห็นไหมคะเพื่อนๆเสร็จแล้วสมบูรณ์เราก็เตรียมเก็บเข้าช่องฟิตได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเราล้างสะอาดแบบนี้เราสามารถเก็บอยู่ได้เป็น เป็นเดือนนะคะโดยที่เนื้อสัตว์ของแช่ไว้ในช่องฟิตนะเนื้อเนื้อสัตว์ที่เราจะนำมาปรุงอาหารจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะเพื่อนจะไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นเหม็นคาว นะจ๊ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะพี่ศรีก็ เอามาแชร์บอกเพื่อนๆนะ เราก็ต้องหาภาชนะที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปเก็บไว้ ในช่องฟรีซนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนว่าพี่ศิริจะมีอะไร เป็นสาระดีๆ ที่จะนำมาแชร์กับเพื่อนๆ ก็ติดตามชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ถ้าคลิปนี้มีสาระกับคนที่ชอบและรักการทำอาหารนะคะ นี่นะคะ ก็แชร์ แชร์ให้เพื่อนๆนะคะ แชร์เพื่อนๆที่ เอ่อ ยังไม่รู้วิธีการถนอม อาหารและเนื้อสัตว์ นะ ที่จะเก็บไว้ได้นานทำอย่างไรนะคะ ก็ จะเขาก็จะได้รู้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า